มาละ
เฮ้ยมึงตามกูนะ
เออมาดิ
เข้านะ
เออเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงไม่เข้าตามกูวะ
มึงจะรีบเข้าไปไหนอะรอกูก่อนดิ
กูตายเลยเนี่ย
กูก็ตาย
กูตายเลยเนี่ย
กูก็ตาย
โอ๊ยฉันเนี่ยจะตายช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ยทำงานไม่ได้เข้าใจปะ
ก็บ้านที่ผมเช่าแล้วผมจะทำอะไรก็ได้
ในสัญญาก็ไม่ได้บอกห้ามผมส่งเสียงดัง
โห แต่ฉันเนี่ยทำงานไม่ได้เข้าใจไหม
เฮ้ยเราเอาไงวะ
พวกพี่สองคนใจเย็นก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่รัก ก็ฉันจะทำงานน่ะเนี่ยเสียงดังไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพวกผมมาทำงานข้างนอกก็ได้ครับ
ไม่เอาอ่ะที่รักฉันจะทำงานที่บ้าน
เฮ้ยไปก่อนขอโทษด้วยนะครับ
เออ
ครับ
ไม่คนกำลังหงุดหงิด
ที่รัก ออกไปได้ไหมเนี่ยปล่อยได้ไหม
โอ้ยออกไปก่อน
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่ในห้องน้ำบ้างมึงออกมาดิปวดท้อง
อะไรของแกเนี่ยฉันกำลังจะอาบน้ำ
ห้องน้ำแค่นิดเดียวมึงเข้านานหนึ่งวะ ไม่ออกมากูพังประตูจริงนะเว้ย
เฮ้ยอย่ามาทำแบบนี้นะฉันกลัว
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ปวดท้องว่าจะเข้าห้องน้ำ ใครไม่รู้อยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เออที่รักออกมาก่อนพอดีพี่เขาปวดท้อง
เร็วดิออกไปดิ
ไปก่อนที่รัก